พลตำรวจโทภานุรัตน์ รักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามแถลงข่าวผลการจับกุมนายปฏิการทองหนองสวนอายุ ยี่สิบสอง ปีและนางสาวกนิการิ้วทองชุ่มอายุ สามสิบหก ปีซึ่งเป็นสองสามีภรรยาผู้ต้องหาตามหมายจับหลายคดีในหลายพื้นที่โดยคดีที่เป็นที่น่าสนใจที่สุดคือเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั้นทั้งคู่ได้ร่วมกันขโมยรถจักรยานยนต์ไปขโมยยางพาราแผ่นจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แผ่นน้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอท่าช้างจากนั้นขับรถหลบหนีไปก่อนจะถูกตำรวจสภ.ชัยยาจับกุมตัวได้และนำส่งสภ.ท่าช้าง จากนั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์เวลาประมาณ สามนาฬิกาสี่สิบนาทีนางสาวกนิกาได้ใช้คลิปหนีบกระดาษสะเดาะแม่กุญแจที่ล็อกประตูห้องขังจากนั้นเดินไปปลุกนายปฏิการที่กำลังนอนหลับอยู่ในห้องขังซึ่งอยู่ติดกันให้สะเดาะกุญแจประตูตามออกไปจากนั้นขโมยรถจักรยานยนต์ของกลางขับขี่หลบหนีไป ซึ่งต่อมาทั้งคู่ได้ก่อเหตุต่อเนื่องโดยขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอทับสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อใช้ในการหลบหนีจากนั้นไปประสบอุบัติเหตุในเขตพื้นที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาเป็นเหตุให้นางสาวกนิกาขาหักทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยไม่ทราบว่าเป็นคนร้ายจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา จากนั้นกลางดึกคืนเดียวกันนายปฏิการได้ก่อเหตุขโมยรถญาติผู้ป่วยซึ่งจอดอยู่ในโรงพยาบาลขับขี่ย้อนกลับไปเอารถที่ขโมยมาจากจังหวัดประจวบซึ่งจอดอยู่สภ.คงหลบหนีไปอีกต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนภาคสามได้แกะรอยติดตามจนทราบที่อยู่จากนั้นจึงตามจับกุมตัวได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายพร้อมกับขยายผลตรวจยึดจักรยานยนต์ได้อีกสองคันพระเครื่องที่คาดว่าจะได้มาจากการขโมยมาอีกจำนวนมากจึงควบคุมตัวมาสอบสวน โดยเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าหลบหนีไปเรื่อยไม่มีจุดหมายโดยตั้งใจจะไปที่คำชะโนดเพื่อไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธเพื่อรอดพ้นจากการถูกตำรวจตามจับกุมแต่ยังไม่ทันถึงที่หมายก็มาถูกจับกุมเสียก่อน อภิรักษ์ศรีอัศวินรายงาน นายอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีซึ่งเป็นอดีตนายกเทศมนตรีนครอุดรพร้อมกับทีมงานเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีเพื่อดำเนินคดีกับคนที่ใส่ร้ายโดยเขียนข้อความลงในแอปพลิเคชัน ไลน์ กล่าวหาว่าตนมีคะแนนจัดตั้งโดยการโอนย้ายคนเข้ามาในทะเบียนเลือกตั้งจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คนซึ่งไม่เป็นความจริงเป็นเหตุให้บุคคลที่อยู่ในกลุ่มไลน์ดังกล่าวเมื่อเห็นข้อความแล้วอาจจะเข้าใจว่านายอิทธิพลเป็นบุคคลที่ไม่ดีเป็นเหตุให้ได้รับความเสียหายจึงมาแจ้งความเอาไว้ก่อน ด้านนายอิทธิพลผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีเปิดเผยว่าได้มาแจ้งความเรื่องที่ตนถูกใส่ร้ายด้วยข้อความอันเป็นเท็จโดยความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยการโพสต์ข้อความส่งไปยังกลุ่มไลน์ต่างๆซึ่งข้อความดังกล่าวนั้นเป็นเท็จจึงได้มาแจ้งความเอาไว้ หลังจากนี้ตนจะไปแจ้งยังกกต.อุดรธานีด้วยโดยตนได้รับความเสียหายเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง ทั้งนี้พรบคอมพิวเตอร์กับพรบเลือกตั้งท้องถิ่นนั้นมีโทษสูงผู้ที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที่ทำแบบนี้ตนคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่ได้รับข่าวหรือเห็นโพสต์ต่างๆที่ไม่เป็นข้อเท็จจริง ต้องระมัดระวังและอย่าส่งต่อหรือแชร์ต่อ กฤษดาจันดวง รายงาน ที่วัดโพธิ์ทองตำบลแสลง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ เอ็ม โอ ยู ว่าด้วยความร่วมมือทางการค้าทุเรียนของภาคตะวันออก โดยนายนฤหัสชัยศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในพิธี โดยมีหน่วยงานภาครัฐ ผู้ประกอบการ สมาคม สมาพันธ์ และเครือข่ายเกษตรกร ที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่น ที่จะสนับสนุนชาวสวนทุเรียนของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีบริษัทควีนโฟเซนฟรุตจำกัด ผู้ประกอบการรับซื้อทุเรียนเพื่อการส่งออกและแปรรูปร่วมกับสมาคมสัจจะสะสมทรัพย์วัดโพธิ์ทอง และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนจังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออก ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงในการส่งเสริมสนับสนุนการค้าทุเรียนที่เป็นธรรม โดยมีวัตถุประสงค์ร่วมส่งเสริมมาตรฐานทุเรียนไทยให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานการส่งออกทุเรียนไทยสู่ตลาดโลก รวมถึงขับเคลื่อนสู่การเป็นศูนย์กลางผลไม้โลก ร่วมสนับสนุนส่งเสริมด้านวิจัยและการพัฒนาผลไม้ไทย เพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้าสู่การเป็น smart farmer จะร่วมพัฒนาการเกษตรไทยสู่การเป็นผู้ประกอบการสากลยุค ห้าจุดศูนย์ ตลาดนำการผลิตแบบออนไลน์ รวมทั้งการสนับสนุนให้เกิดการผลิตที่ปลอดภัย และเข้าสู่ระบบการปลูกทุเรียนอินทรีย์แบบยั่งยืนต่อไป จรัญบรรยงเสนา รายงาน นายวิเชียรทรัพย์เจริญนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจัดทำโครงการช่วยเหลือประชาชนโดยการมอบถุงยังชีพให้กับผู้สูงอายุทั้งสามตำบลในเขตอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเพื่อการดำรงชีวิตให้กับประชาชนครัวเรือนละหนึ่งชุดซึ่งมีประชาชนจำนวนมากเข้ารับมอบถุงยังชีพโดยมีนายพีระการุณนายอำเภอคลองใหญ่กล่าวต้อนรับคณะตลอดจนสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดและหน่วยงานในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่กำนันผู้ใหญ่บ้านเทศบาลอบต.ร่วมกันมอบถุงยังชีพในการดำรงชีวิตให้กับประชาชนโดยมีอสและเจ้าหน้าที่อำเภอร่วมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนสำหรับการจัดทำโครงการช่วยเหลือประชาชนด้วยการมอบถุงยังชีพในครั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ทำให้ทั่วประเทศมีการสั่งปิดสถานที่ต่างๆเป็นการชั่วคราว ส่งผลกระทบให้สถานประกอบการบางแห่งต้องสั่งหยุดงานลดจำนวนการจ้างงานเลิกจ้างงานและแรงงานบางส่วนได้กลับสู่ภูมิลำเนาทำให้ประชาชนประสบกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนและเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจกับประชาชนทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราดจึงได้จัดกิจกรรมขึ้นโดยภายในถุงยังชีพประกอบไปด้วยข้าวสารบรรจุถุงขนาด ห้า กิโลกรัม น้ำปลาสองขวด น้ำมันพืชจำนวนหนึ่งขวด บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวนสิบซอง ไข่ไก่จำนวนสิบฟอง ปลาแห้งบรรจุถุง พร้อมด้วยหน้ากากอนามัยแบบผ้า โดยมีเจ้าหน้าที่และอสม.ตั้งจุดคัดกรองผู้เข้ารับถุงยังชีพด้วย วิเชียร ม่วงศรี รายงาน นายรุ่งเรืองที่มาบุตรในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสส่วนที่กำลังร่วมกับตำรวจสภ.สุไหงโกลกและทหารร้อยรอหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสองจับกุมสองสามีภรรยาคือนายฮะหมัดแวอายีอายุสามสิบสี่ปีและนางสาวสารยามะอายุสามสิบเอ็ดปีซึ่งเป็นชาวบ้านอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีพร้อมกับของกลางเฮโรอีนตราสิงโตเหยียบลูกโลกจำนวนแปดก้อนน้ำหนักประมาณสี่กิโลกรัมมูลค่าประมาณหนึ่งล้านหกแสนบาท ขณะที่นายฮามัดได้นำมาซุกซ่อนไว้ที่บริเวณช่องลับของประตูแคบด้านหลังทั้งสองบานภายในรถยนต์กระบะอีซูซุสีบอนที่ได้นำมาจอดไว้หน้าโรงรถของชาวบ้านหลังหนึ่งซึ่งอยู่ในถนนอารีคารหมู่ที่หกตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลกขณะที่จอดรอส่งมอบให้กับสายลับของเจ้าหน้าที่การจับกุมในครั้งนี้เป็นผลพวงจากการสืบทราบเบาะแสเพื่อถอนรากถอนโคนกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่มีการลักลอบนำเฮโรอีนเข้ามาส่งมอบให้กับเอเย่นเพื่อจำหน่ายในพื้นที่เจ้าหน้าที่จึงส่งสายลับเพื่อทำการล่อซื้อในราคากิโลกรัมละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยนายฮามัดได้รับสารภาพหลังจากถูกจับกุมว่าได้เดินทางไปรับเฮโรอีนจากเอเย่นใหญ่รายหนึ่งในพื้นที่เทศบาลเมืองปาดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ได้ชวนภรรยานั่งรถยนต์กระบะมาเป็นเพื่อนทั้งนี้เพื่อเป็นการตบตาและหลีกเลี่ยงการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ นัวริซายะเยเรรายงาน